สารจากสภากาแลกติก เรื่องสัญญาณว่าจักรวาลกำลังพยายามสื่อสารถึงคุณ ที่รัก คุณเคยสงสัยหรือไม่ ว่าจักรวาลกำลังพยายามส่งข้อความถึงคุณ บางครั้งก็ยากที่จะบอกได้ว่าเราได้รับข่าวสารจากจักรวาลมากมายไม่รู้จบ คุณอาจหรืออาจจะไม่เป็นคนที่เชื่อในพลังที่สูงกว่า คุณอาจจะเคร่งศาสนา ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า หรือไม่เชื่อในพระเจ้า โดยไม่คำนึงถึงทิศทางและความเชื่อทางจิตวิญญาณของคุณ คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าบางครั้งจักรวาลส่งสัญญาณถึงคุณ ฉันกำลังพูดถึงช่วงเวลาเหล่านั้น เมื่อคุณประสบกับบางสิ่งที่เคลื่อนไหว มหัศจรรย์มาก และบังเอิญ และอย่างไม่น่าเชื่อ จนเป็นไปไม่ได้โดยบังเอิญ มีสัญญาณบางอย่างที่แสดงว่าจักรวาลมีข้อความถึงคุณ และมักถูกส่งโดยตรงจากแหล่งที่มาหรือพระผู้สร้าง เรียกพวกเขาว่าความบังเอิญ สัญญาณ ลางบอกเหตุ เรื่องบังเอิญ หรือข้อความจากทูตสวรรค์ของคุณ ความบังเอิญคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับเหตุการณ์อื่นที่ไม่มีความเชื่อมโยงระหว่างกัน ความบังเอิญเป็นสัญญาณที่พบได้บ่อยมากจากจักรวาล เพราะมันมองเห็นได้ง่ายและยากที่จะมองข้าม คุณจะสังเกตเห็นความบังเอิญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีความตั้งใจ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณคิดถึงใครสักคนมาหลายวันแล้ว เมื่อคุณเดินเข้าไปในสำนักงานในเช้าวันจันทร์ จะมีอีเมลของจากพวกเขาในกล่องจดหมายของคุณ หรือบางทีคุณกำลังมองหารถใหม่ แล้วจู่ๆเพื่อนของคุณก็เริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ของพวกเขา ความบังเอิญเป็นเรื่องสนุก เพราะเป็นสัญญาณที่สนุกสนานมากจากจักรวาล นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่าความคิดของเรามีพลังสร้างสรรค์มากกว่าที่เราคิด อาจเป็นเรื่องยากที่จะทราบว่าจักรวาลกำลังส่งข้อความถึงคุณหรือไม่ แต่ด้วยความรู้เพียงเล็กน้อย คุณจะสามารถเข้าใจสิ่งที่จักรวาลพยายามจะพูดกับคุณ จักรวาลสื่อสารกับเราในหลายวิธี บางครั้งข้อความก็ละเอียดอ่อน บางครั้งพวกเขามาในประกายแห่งแรงบันดาลใจ หรือช่วงเวลาแห่งปัญญา บางครั้งมาในรูปคน สัตว์ หรือจังหวะแห่งโชค คุณเคยรู้สึกว่าจักรวาลกำลังพยายามส่งข้อความถึงคุณหรือไม่ หรืออาจจะมากกว่าหนึ่ง นั่นเป็นสิ่งที่ดี ฉันได้รวบรวมรายชื่อสัญญาณยอดนิยมที่ผู้คนได้รับจากจักรวาล คุณยังคงเห็นลำดับหมายเลขเดิมทุกที อยู่ที่นาฬิกา ที่อยู่ ป้ายทะเบียน และหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งเป็นตัวเลขซ้ำๆ คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องลุกขึ้นทำอะไรบางอย่าง เช่น เริ่มธุรกิจใหม่ โทรออกเรื่องสำคัญ หรือดำเนินการกับแนวคิดที่มีมาระยะหนึ่งแล้ว สิ่งเดียวคือมันไม่สมเหตุสมผลสำหรับใครอื่นนอกจากคุณ คุณจะมีความฝันเกี่ยวกับใครสักคน แล้วไปเจอเขาในวันนั้น หรือคุณมีความฝันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ และมันจะกลายเป็นจริง คุณจะฟังเพลงเดิมๆดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ โฆษณา หรือเพลย์ลิสต์ของเพื่อนคุณ เพลงในวิทยุดูเหมือนจะมีเนื้อเพลงที่พูดถึงคุณโดยตรงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้ คุณจะขนลุกเมื่อเกิดขึ้น และเพราะว่าคุณรู้สึกเป็นส่วนตัวมาก คุณจะเห็นสัตว์ หรือเห็นสัตว์มากมาย คุณได้ยินคำหรือวลีเฉพาะซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณมีความฝันที่คุณหยุดคิดไม่ได้ คุณพลิกไปที่หน้าสุ่มในหนังสือและพบบางสิ่งที่มีความหมาย มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เช่นลำไส้ของคุณบอกคุณว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น มีการกินอาหารที่เปลี่ยนไป มีคนพูดบางอย่างที่รู้สึกเหมือนกับว่าพูดเพื่อคุณเท่านั้น คุณเริ่มร้องเพลงและฮัมเพลง และจากนั้นคุณก็มาที่นี่ หลังจากนั้นไม่นาน คุณเห็นสัตว์บางชนิดบ่อยกว่าปกติ อาจเป็นสัตว์จริงในชีวิตจริง แต่ก็อาจเป็นสัตว์โทเทมออนไลน์ก็ได้ คำลงท้าย จักรวาลพยายามบอกเราบางอย่างอยู่เสมอ และขึ้นอยู่กับเราที่จะเรียนรู้วิธีฟังและถอดรหัส แม้ว่าสัญญาณเหล่านี้อาจจะดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญเมื่อเกิดขึ้น แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่ต้องไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง สัญญาณเหล่านี้สามารถทำหน้าที่เตือนสติส่วนต่างๆของจิตใต้สำนึกให้ฟังและปฏิบัติตามข้อความสำคัญบางอย่างที่อาจถูกลืมไปก่อนหน้านี้ การใช้สัญญาณเหล่านี้มีความสำคัญเนื่องจากเป็นวิธีการสื่อสารกับตัวคุณเองแบบไม่ใช้คำพูด จึงเป็นช่องทางที่เป็นประโยชน์ในการจัดการกับปัญหาการเติบโตและการพัฒนาตนเอง การดูความฝันและความบังเอิญสามารถช่วยให้คุณมีความตระหนัก และการยอมรับในตนเองมากขึ้น เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day